ที่สวนนงนุชพัทยา โดยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา นายสุวิชาเปรมใจชื่น ประธานกรรมการบริหารบริษัทโฟโต้ไฟล์จำกัด นายจตุรงค์ภัทรโพแก้ว นายกสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพ และนายวรรณพงศ์สุรโรจน์ประจักษ์ National and International Photo Competition Judge and Multi Award Winning Photographer ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายสวนสวยครั้งที่ 3 ในหัวข้อ Wonderful นงนุช Garden มหัศจรรย์ทั้งปีที่สวนนงนุชพัทยา 1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลก ร่วมประกวดชิงเงินรางวัลเกือบ 1 ล้านบาท นายกำพลกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในปีที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากช่างภาพมืออาชีพ มือสมัครเล่น นักศึกษาและนักท่องเที่ยวทั่วไป ซึ่งทางสวนนงนุชพัทยามีการพัฒนาและสร้างสิ่งใหม่ๆทำให้มีสวนสวยมากกว่า 60 สวน จึงเป็นโอกาสของผู้ที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพ ได้มาโชว์เทคนิคการถ่ายภาพเพื่อชิงรางวัลกับทางสวนนงนุชพัทยา สวนสวยที่ได้รับการยกย่องจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยแบ่งหัวข้อในการประกวดออกเป็น 4 หัวข้อดังนี้ 1. การถ่ายจากกล้องถ่ายภาพทั่วไป รวมถึงอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ และมีรางวัลพิเศษสำหรับการถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเองในปีนี้ 2. ภาพถ่ายทางอากาศด้วยอุปกรณ์โดรน 3. ภาพสร้างสรรค์จากปัญญาประดิษฐ์นงนุช AI Based Image ให้มีการใช้ภาพถ่ายจริงที่เกิดขึ้นที่สวนนงนุชพัทยา ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยี AI ที่สามารถป้อนคำสั่งจาก keyword ต่างๆ ผู้ที่สนใจส่งงานเข้าประกวด สามารถเข้าดูรายละเอียดวิธีการสมัครได้ที่ www.nongnuchpattaya.com